ผมเป็นต้อเนื้อมาหลายปีครับ พอมารู้จักดีคอนแทคใน Facebook เนี่ยก็เลยลองซื้อมาทานครับ วันนี้ครับ คือทานมาถึงสัปดาห์แล้วรู้สึก ต้อมันจะเริ่มจางลงครับ ผมก็เลยทานต่อเนื่องมาสามสามกล่องนะครับ ตรงนี้ได้รับผลตอบรับที่ดี อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทานดูนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์สำหรับ
สามวันแรกที่ตัวที่ฉันกินมานี่นะคะ ตาข้างนี้ฉันจะมองไม่เห็นเลยค่ะ แต่พอห้าวันปุ๊บตาข้างนี้ฉันมองฝั่งตรงข้ามประมาณร้อยเมตรเห็นเลยค่ะ แล้วตอนนี้ต้อที่มันปิดบังทำให้ฉันมองไม่เห็นตอนนี้เห็นแล้วค่ะ
นอนมาตื่นตื่นมาตอนเช้าเนี่ย มันจะมีจุดดำๆคล้ายๆมาบังอยู่ในดวงตาเรา แล้วก็มามองเพ่งไปนานๆมันเหมือนมีใยแมงมุมอยู่ในสายตาเรา ทำให้เรารำคาญมาก และเราผมก็เคยไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอแล้วก็ให้ยามาทาน ยายามาใส่หยอดอะไรพวกนี้ก็ไม่หายครับ มันก็ทรมานมากจนกระทั่งไปใช้ดีคอนแทคครับ ปรากฏว่า ไอ้ไอ้ความที่เป็นจุดดำๆแล้วก็ใยแมงมุมเนี่ย มันก็หายไป หายไปดีคอนแทคนี้ทำให้เราชัดเจนดีขึ้นพอดีตาเราดีขึ้นพอดี
แผงอะคะ
ก็ น้ำตาหยุดไหลนี่รู้สึกจะแผงที่สาม
แผงที่สามเนาะ
อ่า
อืม
เพราะเป็นมากอะเป็นเยอะ
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้อาการคันตาแสบตาน้ำตาไหลนี่คือไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีไม่มีแล้วค่ะไม่มี
อืมแล้วต้อเนื้อที่เป็นอยู่ล่ะคะ
ก็เบาลง
เบาลงนะคะเนื้อ
อ่าตอนแรกจะเข้าตาดำแล้วก็ห่างออกมาห่างรู้สึกจะห่างถอยห่างห่างห่างมาเรื่อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตอนนี้คุณป้าทานไปกี่กล่องแล้วคะ
ๆสามมากล่องที่สาม
สามกล่องแล้วกล่องเริ่มที่กล่องที่สามใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือต้อเนื้อลดลงแล้ว
ลดลงก็ลมหายแล้ว
อืมแล้ว โอ้ดีจังค่ะ
อ่า
แล้วมองเห็นอะไรชัดขึ้น
อ่าชัดค่ะ
โอ
ชัด้แต่ก่อนนะไม่ไม่ชัดมันพอเช้าขึ้นมาเนี่ยจะ ไอตานี่จะมองอะไรฝ้าไปหมดเลยต้อง
อืม
ต้องลุกมาแล้วต้องใช้น้ำล้างตาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะ
มันก็ชัดเลยเช้าแล้วกลางคืนก็นอนเนี่ยตามจะติดกัน
อืม อืม
ลืมไม่ขึ้นตาจะติดเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็น
ตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ล้าไม่ล้าแล้วเมื่อก่อนจะปวดตาดูหนังดูอะไรนี่ไม่เป็น
อ๋อดูทีวีได้สบายเลย
มองได้ไกลไกลลึกไกลมากมอง
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ต้องตัดแว่นใหม่ไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่ตัด
ไม่ต้องตัดแล้วนะคะโอ้
ไม่ต้องใส่เลยอยู่เลยแว่นมีผ้าคอยเช็ดน้ำตาแล้วมีขี้ตาไหลตลอด
อ๋อ อ๋อ อืม
ตอนนี้ไม่มีเลย
ค่ะเนี้ยค่ะ
ทานดีคอนแทคแล้วดีขึ้นถ้าใครเป็นแบบเนี้ยขอให้มาทานเนี่ยจะดีขึ้นเพราะป้าเป็นเยอะเป็นมาหลายปีเลยอ่า
ค่ะ อืม
แล้วมาเจอยาตัวเนี้ยบอกโอ้โหดีใจทานอย่างอื่นมาเนี่ยโอ้โหไม่หายสารพัดเลยไม่หายพอมาได้ตัวเนี้ยแล้วหาย
ค่ะ ค่ะ อืมก่อนหน้านั้นคุณป้าไปหาหมอไหมคะ
ไปไปทุกไอ้นั่นเลยค่ะไปจนหมอจนหมอเขาให้ยาจนไม่รู้จะหยอดไงทั้งน้ำตาเทียมทั้งอะไรก็ไม่หาย
ไปเนาะ คุณหมอก็บอกเป็นต้อ โอ
อ่าแล้วมาทานตัวเนี้ยก็เลยหยุดหมดเลยทุกตัวเลย
้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.